เอาพร้อม
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่านอ่านหนังสืออะค่ะพอดีศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอะค่ะ
เอ้า พี่ก็นึกว่าเราเนี่ยตาบอดสนิทซะอีกนะเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะคือหนูอะก็เห็นมั้งแต่ว่าเห็นจะเลือนลางอะค่ะต้องดูใกล้
อืมพยายามต่อไปนะ
ๆขอบคุณค่ะ
แต่มีอะไรอ่ะเราช่วยได้นะบอกมานะ
โอเคค่ะบอก
โอเคโอเคโอเค
ฮะหัวหน้าสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
อืมช่วงเนี้ยค่ะหัวหน้างานเยอะมากเลยค่ะ
อืมงานเยอะเหรอ
อืมทุกแผนกก็ระดมระดาหน้ามาที่นี่เลยอะค่ะทำไม่ทันเลย
อ่ะแล้วเราทำไง
พนักงานก็น้อยเห็นมีน้องใหม่มาค่ะก็อยากจะรับน้องเอ้ยไม่ใช่เอออยากขอ
เอา เอาอยากขอเลยครับ
ยัง เออขอปรึกษาหัวหน้านะคะ
ว่า
ขออนุญาตเออให้น้องได้ช่วยเหลือการงานของพวกเราหน่อยนะคะ
อ๋อที่พูดถึงนี่คือน้องพอมใช่ไหม
อ๋อชื่อพร้อมเหรอคะ
ใช่ ครับไงก็ อยากให้เขาไปช่วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคลองคุยกันได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
นั่นนะคะพี่พิงกี้ สวัสดีจ้าน้องพรอม
อ๋อสวัสดีค่ะ
ทำงานเป็นไงบ้างจ๊ะ
อ๋อยังไม่ได้ทำเลยค่ะพี่พอดีเนี่ยอ่านหนังสืออยู่อะค่ะหาความรู้เพิ่มเติม
เข้ามาตั้งหลายวันแล้วยังอ่านหนังสืออยู่เลยเหรอ
ก็ดีอะค่ะดีกว่าทำงานเฉยๆไม่ได้อะไรอะค่ะ
แล้วพอมอ่านหนังสืออะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ก็หาความรู้เพิ่มเติมอะค่ะพอดีแบบไม่อยากทำงานไปเยอะๆแล้วแบบสมองฝ่ออะค่ะ
ถ้าไม่อยากสมองฝ่อพี่มีไอเดียนะจ๊ะพอดีช่วงเนี้ยที่แผนกของเราอะค่ะที่เราอยู่ด้วยกันเนี้ยค่ะเราก็ทำงานกันจนล้นไม้ล้นมือนะคะ
อ๋อดีค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้พี่คุยกับบอสแล้วนะคะหัวหน้านะคะ
ให้ทำอะไรคะ
ก็อยากให้น้องพรอมช่วยเอ่อถ่ายเอกสารให้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ค่ะทำทำอะไรบ้าง
เออพรอมเห็น